อานิสงส์การเจริญสติปัฏฐานสี่ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ผู้ใดผู้หนึ่งพึงเจริญสติปัฏฐานสี่นี้ ว่าอย่างนั้นตลอดเจ็ดปี ผู้นั้นพึงหวังผลทั้งสองผลอันใดอันหนึ่ง คือพระอรหัตผลในปัจจุบันชาตินี้หนึ่ง หรือเมื่ออุปาทิยังเหลืออยู่ ก็เป็นพระอนาคามีหนึ่ง ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เจ็ดปียกไว้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย พึงเจริญสติปัฏฐานทั้งสี่นี้อย่างนั้นตลอดหกปี ผู้นั้นพึงหวังผลทั้งสองผลอันใดอันหนึ่ง คือพระอรหัตผลในปัจจุบันชาตินี้หนึ่ง หรือเมื่ออุปาทิยังเหลืออยู่ ก็เป็นพระอนาคามีหนึ่ง ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย หกปียกไว้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ผู้ใดผู้หนึ่ง พึงเจริญสติปัฏฐานทั้งสี่นี้ อย่างนั้นตลอดห้าปี ผู้นั้นพึงหวังผลทั้งสองผลอันใดอันหนึ่ง คือพระอรหัตผลในปัจจุบันชาตินี้หนึ่ง หรือเมื่ออุปธิยังเหลืออยู่ ก็เป็นพระอนาคามีหนึ่ง ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ห้าปียกไว้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ผู้ใดผู้หนึ่ง พึงเจริญสติปัฏฐานทั้งสี่นี้ อย่างนั้นตลอดสี่ปี ผู้นั้นพึงหวังผลทั้งสองผล อันใดอันหนึ่ง คือพระอรหัตผลในปัจจุบันชาตินี้หนึ่ง หรือเมื่ออุปธิยังเหลืออยู่ ก็เป็นพระอนาคามีหนึ่ง ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย สี่ปียกไว้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ผู้ใดผู้หนึ่ง พึงเจริญสติปัฏฐานทั้งสี่อย่างนี้ อย่างนั้นตลอดสามปี ผู้นั้นพึงหวังผลทั้งสองผลอันใดอันหนึ่ง คือพระอรหัตผลในปัจจุบันชาตินี้หนึ่ง หรือเมื่ออุปธิยังเหลืออยู่ ก็เป็นพระอนาคามีหนึ่ง ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย สามปียกไว้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ผู้ใดผู้หนึ่ง พึงเจริญสติปัฏฐานทั้งสี่นี้ อย่างนั้นตลอดสองปี ผู้นั้นพึงหวังผลทั้งสองผลอันใดอันหนึ่ง คือพระอรหัตผลในปัจจุบันชาตินี้หนึ่ง หรือเมื่ออุปธิยังเหลืออยู่ ก็เป็นพระอนาคามีหนึ่ง ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย สองปียกไว้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ผู้ใดผู้หนึ่ง พึงเจริญสติปัฏฐานทั้งสี่นี้อย่างนั้นตลอดหนึ่งปี ผู้นั้นพึงหวังผลสองผลอันใดอันหนึ่ง คือพระอรหัตผลในปัจจุบันชาตินี้หนึ่ง หรือเมื่ออุปาทิยังเหลืออยู่ ก็เป็นพระอนาคามีหนึ่ง ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ปีหนึ่งยกไว้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ผู้ใดผู้หนึ่ง พึงเจริญสติปัฏฐานทั้งสี่นี้อย่างนั้นตลอดเจ็ดเดือน ผู้นั้นพึงหวังผลทั้งสองผล อันใดอันหนึ่ง คือพระอรหัตผลในปัจจุบันชาตินี้หนึ่ง หรือเมื่ออุปธิยังเหลืออยู่ ก็เป็นพระอนาคามีหนึ่ง ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เจ็ดเดือนยกไว้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ผู้ใดผู้หนึ่ง พึงเจริญสติปัฏฐานทั้งสี่นี้ อย่างนั้นตลอดหกเดือน ผู้นั้นพึงหวังผลทั้งสองผล อันใดอันหนึ่ง คือพระอรหัตผลในปัจจุบันชาตินี้หนึ่ง หรือเมื่ออุปธิยังเหลืออยู่ ก็เป็นพระอนาคามีหนึ่ง ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย หกเดือนยกไว้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ผู้ใดผู้หนึ่ง พึงเจริญสติปัฏฐานทั้งสี่นี้ อย่างนั้นตลอดห้าเดือน ผู้นั้นพึงหวังผลทั้งสองผล อันใดอันหนึ่ง คือพระอรหัตผลในปัจจุบันชาตินี้หนึ่ง หรือเมื่ออุปธิยังเหลืออยู่ ก็เป็นพระอนาคามีหนึ่ง ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ห้าเดือนยกไว้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ผู้ใดผู้หนึ่ง พึงเจริญสติปัฏฐานทั้งสี่นี้ อย่างนั้นตลอดสี่เดือน ผู้นั้นพึงหวังผลทั้งสองผล อันใดอันหนึ่ง คือพระอรหัตผลในปัจจุบันชาตินี้หนึ่ง หรือเมื่ออุปธิยังเหลืออยู่ ก็เป็นพระอนาคามีหนึ่ง ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย สี่เดือนยกไว้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ผู้ใดผู้หนึ่ง พึงเจริญสติปัฏฐานทั้งสี่นี้ อย่างนั้นตลอดสามเดือน ผู้นั้นพึงหวังผลทั้งสองผล อันใดอันหนึ่ง คือพระอรหัตผลในปัจจุบันชาตินี้หนึ่ง หรือเมื่ออุปาทิยังเหลืออยู่ ก็เป็นพระอนาคามีหนึ่ง ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย สามเดือนยกไว้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ผู้ใดผู้หนึ่ง พึงเจริญสติปัฏฐานทั้งสี่นี้ อย่างนั้นตลอดสองเดือน ผู้นั้นพึงหวังผลในสองผลอันใดอันหนึ่ง คือพระอรหัตผลในปัจจุบันชาตินี้หนึ่ง หรือเมื่ออุปธิยังเหลืออยู่ ก็เป็นพระอนาคามีหนึ่ง ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย สองเดือนยกไว้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ผู้ใดผู้หนึ่ง พึงเจริญสติปัฏฐานทั้งสี่นี้ อย่างนั้นตลอดหนึ่งเดือน ผู้นั้นพึงหวังผลในสองผลอันใดอันหนึ่ง คือพระอรหัตผลในปัจจุบันชาตินี้หนึ่ง หรือเมื่ออุปธิยังเหลืออยู่ ก็เป็นพระอนาคามีหนึ่ง ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย หนึ่งเดือนยกไว้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ผู้ใดผู้หนึ่ง พึงเจริญสติปัฏฐานทั้งสี่นี้ อย่างนั้นตลอดกึ่งเดือน ผู้นั้นพึงหวังผลทั้งสองผลอันใดอันหนึ่ง คือพระอรหัตผลในปัจจุบันชาตินี้หนึ่ง หรือเมื่ออุปธิยังเหลืออยู่ ก็เป็นพระอนาคามีหนึ่ง ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย กึ่งเดือนยกไว้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ผู้ใดผู้หนึ่ง พึงเจริญสติปัฏฐานทั้งสี่นี้ อย่างนั้นตลอดเจ็ดวัน ผู้นั้นพึงหวังผลทั้งสองผลอันใดอันหนึ่ง คือพระอรหัตผลในปัจจุบันชาตินี้หนึ่ง หรือเมื่ออุปธิยังเหลืออยู่ ก็เป็นพระอนาคามีหนึ่ง ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ทางนี้เป็นที่ไปอันเอก เพื่อความหมดจดวิเศษของสัตว์ทั้งหลาย เพื่อก้าวล่วงเสียซึ่งความโศกและความร่ำไร เพื่ออัสดงดับไปแห่งทุกข์และโทมนัส เพื่อบรรลุญายธรรม เพื่อกระทำพระนิพพานให้แจ้ง ทางนี้คือสติปัฏฐานสี่อย่าง ด้วยประการฉะนี้ คำอันใดที่กล่าวแล้วอย่างนี้ คำอันนั้น เราอาศัยเอกายนะมรรค วงเล็บ คือสติปัฏฐานสี่ วงเล็บปิด นี้กล่าวแล้วด้วยประการฉะนี้ พระผู้มีพระภาคเจ้า ตรัสพระสูตรนี้จบแล้ว ภิกษุเหล่านั้นมีใจยินดี เพลิดเพลินนัก ซึ่งภาษิตของพระผู้มีพระภาคเจ้า ด้วยประการฉะนี้แล จบ มหาสติปัฏฐานสูตรที่เก้า อรรถกถามหาสติปัฏฐานสูตร มหาสติปัฏฐานสูตร มีคำเริ่มต้นว่า ข้าพเจ้าได้ฟังมาแล้วอย่างนี้ ในมหาสติปัฏฐานสูตรนั้น มีพรรณนาตามลำดับบทดังต่อไปนี้ มูลกำเนิดมหาสติปัฏฐานสูตร เพราะเหตุไร พระผู้มีพระภาคเจ้า จึงตรัสพระสูตรนี้ว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย หนทางนี้เป็นทางเดียว ก็เพราะชนชาวแคว้นกุรุสามารถรับเทศนาที่ลึกซึ้งได้ เล่ากันว่า ชาวแคว้นกุรุ ไม่ว่าเป็นภิกษุ ภิกษุณี และอุบาสก อุบาสิกา มีร่างกายจิตใจสมบูรณ์อยู่เป็นนิจ ด้วยเสพปัจจัยคือฤดูเป็นที่สบาย เพราะแคว้นนั้นสมบูรณ์ด้วยสัปปายะ มีอุตุสัปปายะเป็นต้น ชาวกุรุนั้นมีกำลังปัญญาอันร่างกายและจิตใจที่สมบูรณ์อุดหนุนแล้ว จึงสามารถรับเทศนาที่ลึกซึ้งนี้ได้ เพราะฉะนั้น พระผู้มีพระภาคเจ้า เมื่อทรงเห็นความเป็นผู้สามารถรับเทศนาที่ลึกซึ้งนี้ได้ จึงทรงยกกรรมฐาน ยี่สิบเอ็ด ฐานะ ใส่ลงในพระอรหันต์ ตรัสมหาสติปัฏฐานสูตรที่มีอรรถอันลึกซึ้งนี้แก่ชาวกุรุนั้น เปรียบเสมือนบุรุษได้พระอบทองแล้ว พึงบรรจงใส่ดอกไม้นานาชนิดลงในพระอบทองนั้น หรือว่าบุรุษได้หีบทองแล้ว พึงใส่รัตนะเจ็ดลงฉันใด แม้พระผู้มีพระภาคเจ้า ฉันนั้น ทรงได้บริษัทชาวกุรุแล้ว จึงทรงวางเทศนาที่ลึกซึ้ง ด้วยเหตุนั้นแล ในข้อนี้ พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ทรงแสดงพระสูตรอื่นๆอีก มีอรรถอันลึกซึ้งในคัมภีร์ทีฆนิกายนี้ ก็คือมหานิทานสูตร ในคัมภีร์มัชฌิมนิกายนี้ ก็คือสติปัฏฐานสูตร สาโรปมสูตร รุกโขปมสูตร รัฐปาลสูตร มาคันธิยสูตร อเนยชสัปปายสูตร อนึ่ง บริษัทสี่ในแคว้นกุรุนั้น ต่างประกอบเนืองๆในการเจริญสติปัฏฐานอยู่โดยปกติ โดยที่สุด คนรับใช้และคนงานทั้งหลายก็พูดกันแต่เรื่องที่เกี่ยวด้วยสติปัฏฐานกันทั้งนั้น แม้แต่ในที่ท่าน้ำที่กรอได้เป็นต้น ก็ไม่มีการพูดกันถึงเรื่องที่ไร้ประโยชน์เลย ถ้าสตรีบางท่านถูกถามว่า คุณแม่จ๊ะ คุณแม่ใส่ใจสติปัฏฐานข้อไหน นางจะไม่ตอบว่าอะไร ชาวกุรุจะติเตียนเขาว่า น่าตำหนิชีวิตของเจ้าจริงๆ เจ้าถึงเป็นอยู่ ก็เหมือนตายแล้ว ต่อนนั้นก็จะสอนเขาว่า อย่าทำอย่างนี้อีกต่อไปนะ แล้วให้เขาเรียนสติปัฏฐานข้อใดข้อหนึ่ง แต่สตรีผู้ใดพูดว่า ดิฉันใส่ใจสติปัฏฐานข้อโน้นเจ้าค่ะ ชาวกุรุก็จะกล่าวรับรองว่า สาธุสาธุแก่นาง สรรเสริญด้วยถ้อยคำต่างๆ เป็นต้นว่า ชีวิตของเจ้าเป็นชีวิตดีสมกับที่เจ้าเกิดมาเป็นมนุษย์ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงอุบัติมาเพื่อประโยชน์แก่เจ้าแท้ๆ ในข้อนี้มิใช่ชาวกุรุที่เกิดมาเป็นมนุษย์ประกอบด้วยการใส่ใจสติปัฏฐานแต่พวกเดียวเท่านั้น แม้แต่สัตว์เดรัจฉานที่อาศัยชาวกุรุอยู่ ก็ใส่ใจเจริญสติปัฏฐานด้วยเหมือนกัน ในข้อนั้นมีเรื่องสาธกดังต่อไปนี้ เรื่องลูกนกแขกเต้า เขาเล่ากันว่า นักฟ้อนรำผู้หนึ่ง จับลูกนกแขกเต้าได้ตัวหนึ่ง ฝึกสอนมันพูดภาษาคน วงเล็บ ตัวเองเที่ยวไปแสดงการฟ้อนรำในที่อื่นๆ วงเล็บปิด นักฟ้อนรำผู้นั้นอาศัยสำนักของนางภิกษุณีอยู่ เวลาไปในที่อื่นๆ ลืมลูกนกแขกเต้าเสียสนิทแล้วไป เหล่าสามเณรีก็จับมันมาเลี้ยง ตั้งชื่อมันว่าพุทธรักขิตะ วันหนึ่ง พระมหาเถรี เห็นมันจับอยู่ตรงหน้า จึงเรียกมันว่า พุทธรักขิต ลูกนกแขกเต้าจึงขานถามว่า อะไรจ๊ะ แม่เจ้า พระมหาเถรีจึงถามว่า การใส่ใจภาวนาอะไรอะไรของเจ้ามีบ้างไหม มันตอบว่า ไม่มีจ้าแม่เจ้า พระมหาเถรีจึงสอนว่า ขึ้นชื่อว่าผู้อยู่ในสำนักของพวกนักบวช จะปล่อยตัวอยู่ไม่สมควร ควรปรารถนาใส่ใจบางอย่าง แต่เจ้าไม่ต้องสำเนียกอย่างอื่นดอก จงท่องว่า อัตถิอัตถิก็พอ ลูกนกแขกเต้านั้นก็อยู่ในโอวาทของพระเถรี ท่องว่าอัตถิอัตถิอย่างเดียว แล้วเที่ยวไป วันหนึ่ง ตอนเช้ามันจับอยู่ที่ยอดประตู ผึ่งแดดอ่อนอยู่ แม่เหยี่ยวตัวหนึ่งก็เฉี่ยวมันไปด้วยกรงเล็บ มันส่งเสียงร้องกริกริเหล่าสามเณรีก็ร้องว่า แม่เจ้า พุทธรักขิตถูกเหยี่ยวเฉี่ยวไป เราจะช่วยมัน ต่างคว้าก้อนดินเป็นต้น ไล่ตามจนเหยี่ยวปล่อย เหล่าสามเณรีนำมันมาวางไว้ตรงหน้าพระมหาเถรี พระมหาเถรีถามว่า พุทธรักขิต ขณะถูกเหยี่ยวจับไปเจ้าคิดอย่างไร ลูกนกแขกเต้าตอบว่า แม่เจ้า ไม่คิดอะไรอะไรดอก คิดแต่เรื่องกองกระดูกเท่านั้นจ้ะแม่เจ้า ว่ากองกระดูกพากองกระดูกไป จักเรี่ยราดอยู่ที่ไหนหนอ พระมหาเถรี จึงให้สาธุการว่า สาธุ สาธุ พุทธรักขิต นั้นจักเป็นปัจจัยแห่งความสิ้นภพของเจ้าในการภายภาคหน้าแล แม้สัตว์เดรัจฉานในแคว้นกุรุนั้น ก็ประกอบเนืองๆซึ่งสติปัฏฐานด้วยประการฉะนี้ เพราะฉะนั้น พระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงทราบถึงความเจริญแพร่หลายแห่งสติปัฏฐานของชาวกุรุเหล่านั้น จึงได้ตรัสพระสูตรนี้ อธิบายความตามลำดับบท ในพระสูตรนั้น ข้อว่าเป็นทางเดียว คือเป็นทางเอก แท้จริงทางมีมาก คือมัคคะ ปันถะ ปะทะ ปัจชะ อัญชสะ วัตุมะ อายนะ นาวา อุตรเสตุ กุลละ พิสิสังกมะ ทางนี้นั้น ในที่นี้ท่านกล่าวโดยชื่อว่า อายนะ เพราะฉะนั้น ในข้อที่ว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย หนทางนี้เป็นทางเดียวนี้ จึงควรเห็นความอย่างนี้ว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย หนทางนี้เป็นทางเอก มิใช่ทางสองแพร่ง อีกในหนึ่ง ชื่อว่า เอกายนะ เพราะอรรถวิเคราะห์ว่าเป็นทางที่บุคคลพึงไปผู้เดียว คำว่าผู้เดียว คือคนที่ละการคลุกคลีด้วยหมู่ ปลีกตัวไปสงบสงัด ข้อว่าพึงไป คือพึงดำเนินไป อีกนัยยะหนึ่ง ชื่อว่า อายนะ เพราะอรรถวิเคราะห์ว่าเป็นเครื่องไป อธิบายว่า ไปจากสังสารวัฏฏะสู่พระนิพพาน หนทางไปของบุคคลผู้เป็นเอก ชื่อว่า เอกายนะ บทว่า เอกัสสะ คือของบุคคลผู้ประเสริฐสุดแห่งสรรพสัตว์ ก็พระผู้มีพระภาคเจ้านั้น ทรงประเสริฐกว่าสรรพสัตว์ เพราะฉะนั้นท่านจึงอธิบายว่า หนทางของพระผู้มีพระภาคเจ้า แม้สัตว์เหล่าอื่นถึงจะเดินไปด้วยหนทางนั้นก็จริง แม้เช่นนั้น หนทางนั้นก็เป็นทางเดินของพระผู้มีพระภาคเจ้าเท่านั้น เพราะเป็นทางที่พระองค์ทรงทำให้เกิดขึ้น เหมือนอย่างที่ตรัสไว้ ในโคปกะโมคคัลลานสูตรว่า ดูก่อนพราหมณ์ พระผู้มีพระภาคเจ้านั้น เป็นผู้ทำมรรคที่ยังไม่เกิดให้เกิดขึ้น ดังนี้เป็นต้น อีกนัยยะหนึ่ง ทางย่อมไป เพราะเหตุนั้นจึงชื่อว่าอายนะ อธิบายว่าไป คือเป็นไป หนทางไปในธรรมวินัยอันเดียว ชื่อว่าเอกายนะ ท่านอธิบายว่า หนทางเป็นไปในธรรมวินัยนี้เท่านั้น ไม่เป็นไปในธรรมวินัยศาสนาอื่น เหมือนอย่างที่ตรัสไว้ในมหาปรินิพพานสูตร ว่าดูก่อนสุภัททะ มรรคมีองค์แปดที่เป็นอริยะ บุคคลจะได้ก็แต่ในธรรมวินัยนี้แหละ ดังนี้ ก็มรรคนั้นต่างกันโดยเทศนา แต่โดยอรรถก็อันเดียวกันนั่นเอง อีกนัยยะหนึ่ง หนทางย่อมไปครั้งเดียว เหตุนั้น หนทางนั้นจึงชื่อเอกายนะ วงเล็บ ทางไปครั้งเดียว วงเล็บปิด ท่านอธิบายว่า หนทางแม้เป็นไปโดยมุข คือภาวนามีนัยยะต่างๆกัน เบื้องต้น ในเบื้องปลายก็ไปสู่พระนิพพานอันเดียวกันนั่นเอง เหมือนอย่างที่ท่านกล่าวไว้ในสังยุตตนิกาย มหาวารวรรค ว่าท้าวสหัสบดีพรหมกราบทูลพระผู้มีพระภาคเจ้าว่า เอกายนัง ชาติขยันตทัสสี มัคคัง ปชานาติ หิตานุกัมปิ เอเตนะ มัคเคนะ ตรีสุ ปุพเพ ตริสเร เจวะ ตรันติใจคัง พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงเห็นธรรมเป็นที่สิ้นชาติ ทรงพระกรุณาอนุเคราะห์ด้วยประโยชน์เกื้อกูล ทรงทราบชัด เอกายนะมรรค พระพุทธทั้งหลายในอดีต พากันข้ามโอคะ วงเล็บ โอคะสี่ วงเล็บปิด ด้วยมรรคนั้นมาแล้ว พระพุทธทั้งหลายในอนาคตก็จะข้ามโอคะด้วยมรรคนั้น และพระพุทธทั้งในปัจจุบันก็ข้ามโอคะด้วยมรรคอย่างเดียวกันนั่นแหละ แต่เกจิอาจารย์กล่าวตามนัยยะแห่งคาถาที่ว่า ชนทั้งหลายไม่ไปสู่ฝั่งพระนิพพานสองครั้งดังนี้ เพราะเหตุบุคคลไปพระนิพพานได้คราวเดียว ฉะนั้นหนทางนั้นจึงชื่อว่าเอกายนะ ไปคราวเดียว คำนั้นไม่ถูก เพราะอรรถนี้จึงพึงมีพยัญชนะอย่างนี้ว่า สกึอายโน ไปคราวเดียว ก็ถ้าหากว่าจะพึงประกอบอรรถะ กล่าวอย่างนี้ว่า การไปครั้งเดียว คือการดำเนินครั้งเดียวของมรรคนั้น เป็นไปอยู่ดังนี้ พยัญชนะก็น่าจะถูก แต่อรรถะไม่ถูกทั้งสองประการ เพราะเหตุไร ก็เพราะในที่นี้ ท่านประสงค์แต่มรรคที่เป็นส่วนเบื้องต้น เป็นความจริงในที่นี้ที่ท่านประสงค์เอาแต่มรรคที่มีสติปัฏฐานเป็นส่วนเบื้องต้น ซึ่งเป็นไปด้วยอารมณ์สี่ มีกายเป็นต้น มิได้ประสงค์เอามรรคที่เป็นโลกุตระ ด้วยว่า มรรคที่เป็นส่วนเบื้องต้นนั้น ย่อมดำเนินไปแม้มากครั้ง ทั้งการดำเนินไปของมรรคนั้น ก็มิใช่มีครั้งเดียว